ส่งงานครับ Civic FD เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องพันแปดล้อสิบเจ็ดหล่อๆ clean ๆเลย สีสวย รักษาสีดีมากเลย คันนี้จัด remap ครับ แล้วก็ item ตัวนี้นะ กรองเปลือยนะครับ ไม่เหมือนงานทั่วไปนะ ตัวนี้เป็นกรองม้วนนะ งานทางร้านเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ คันนี้ remap พร้อมกองพร้อมกรองเปลือยนะครับ ก็ชุดนี้อยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับ พร้อมจูนเลยนะฮะ ก็ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ อันนี้ก็ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ คันนี้มีหัวฉีด เค ยี่สิบ มาอยู่แล้วนะฮะ ได้กรองเปลือยไปก็พลิ้วเลยคราวนี้นะครับ เพราะอากาศกับน้ำมันโอเคเลยนะครับ ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่ดีที่สุดของรถคันนี้แล้วนะฮะ ก็จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ คันนี้มีปลายท่อนะครับ สำนักดังนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันสำหรับ FD เกียร์ธรรมดานะครับ remap อี ยี่สิบ หัวฉีด เค ยี่สิบ กรองเปลือยนะครับ ปลายท่อใบหนึ่งแล้วก็ล้อสิบเจ็ด โอเค ผมออกไม่เต็มนะ เพราะว่ามันเป็นทางโค้ง เดี๋ยวเอาไม่อยู่ อ๋อกรอกรอเสมอจะออกเต็ม <laughs> ไปเป็นไง เปิดรอบไปเจ็ดพันสองนะครับ ความเร็วแม่งเดินโคตรดีอ่ะ <laughs> อ่าฮะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ FD นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ หัวฉีด เค ยี่สิบ อ่า หรือบางคันที่มีกรองเปลือยตัวนี้แล้วนะครับ ลองดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะฮะ ก็มากับคนละคันแน่นอนครับ มันกว่าเดิมแน่นอน นะ ก็ P-Tuned รับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทครับ Honda Toyota นะครับ Toyota สายเบนซินนะ Vios Yaris Altis Camry นะครับ ก็ จูนคันละสามพันบาทสามพันห้าร้อยบาท นะฮะ <coughs> มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับ ใกล้ๆทักทักมาถามกันก่อนนะฮะว่าอะไรยังไง นะครับ ส่วนเรา P-Tuned นะครับอยู่ หน้าปากซอยเสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามครับ รั้วสีน้ำเงินนะครับ ให้บริการก็ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศ หัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่นี่ผมรับงานที่หน้าบ้านผมนะฮะ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ service maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ ก็แค่พิมพ์ว่า P-Tuned Remap Honda นะครับ เจอทั้งสามช่องทางเลย อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งไหม ตอนนี้ถนนโล่งอยู่ นะฮะ เอาไงดี จอดออกเนาะ จอดกลางถนนเลยไหม จอดกลางถนนเลยแล้วกัน เป็นไง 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 โอ้โห มาอย่างไวอะ อย่างไวอย่างมันอะ <laughs> ก็โอเคครับ ส่งงานสำหรับ Civic FD เกียร์ธรรมดานะครับ ล้อ สิบเจ็ด มีท่อใบหนึ่งนะครับ remap แล้วก็บวกกรองเปลือยครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ โอเค ขอบคุณครับ